ทาง วงเล็บ ไม่ ตัน หนึ่ง อย่าแข่งกับคนอื่น แต่จงแข่งกับตัวเอง เพราะคนเราเอาสติปัญญามาไม่เท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนอื่นเขา และอย่าเอาคำตอบนี้มาเป็นข้ออ้างในการหนีปัญหา เพราะมันคนละเรื่องกัน สอง อยู่ในที่มืดไม่น่ากลัวเท่ากับใจมืด สภาพแวดล้อม ไม่ดีไม่น่ากลัวเท่ากับจิตใจเลวทราม สาม คนเก่งมากมายในโลกนี้ที่ไม่ประสบความสำเร็จ สาเหตุเกิดจากทนไม่ได้กับความลำบาก และเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล สี่ ต่อให้คุณคิดว่าตัวเองโชคร้ายยังไง ขอให้รู้ไว้ มีคนอีกมากมายที่โชคร้ายยิ่งกว่าคุณ พวกเขายังสู้ แล้วทำไมคุณถึงไม่สู้ ห้า อุปสรรคและความล้มเหลวคือรากฐานของความสำเร็จ ไม่ใช่ตัวถ่วงความสำเร็จเหมือนที่ใครๆคิด หก ทางเดินชีวิตของคนเราเหมือนการตีตั๋วเที่ยวเดียว ไม่มีตั๋วกลับ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะเมื่อพลาดพลั้งบางครั้งมันวกกลับมาแก้ไขไม่ได้ เจ็ด หากเมื่อวานและวันนี้คุณยังทำได้ไม่ดี ฟ้าให้โอกาสในชีวิตของคนเราเหมือนกันทุกคน โอกาสที่ว่านี้ก็คือวันพรุ่งนี้ แปด เห็นโอกาสในทุกช่วงของชีวิต พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส จงเห็นโอกาสในทุกๆปัญหา อย่ามองหาปัญหาในทุกๆโอกาส เก้า สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือทุนหลักของการบรรลุสู่จุดหมายที่ตั้งไว้ สิบ หากต้องการความสำเร็จ อย่าวิ่งแข่งกับม้า แต่จงขึ้นขี่ม้า แล้วม้าจะพาคุณไปพบกับความสำเร็จ อย่ากลัวเมื่อเจอทางตัน อย่ากลัวเมื่อหนทางมันคดเคี้ยว เพราะไม่มีใครในโลกนี้ทำอะไรก็สำเร็จดังจุดหมายตั้งแต่เริ่มต้น คนที่รู้จักโลกจะเห็นทางรอดในทุกๆที่ คนที่ไม่รู้จักโลกจะเห็นความยากในทุกๆที่ คนที่รู้จักวางทางเดินยิ่งมาจะยิ่งกว้าง คนที่ไม่รู้จักวาง ยิ่งเดินก็ยิ่งหลงทาง คนที่เข้าใจชีวิตอยู่ที่ไหนก็สุขใจได้ คนที่ไม่เข้าใจชีวิตอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความทุกข์ทรมานใจ ใช้ชีวิตยังไง เป็นคนยังไง เลือกได้ด้วยตัวเราเอง ติดตามอ่านบทความอื่นๆ ได้ที่นุสนบุ๊ก ติดตามอ่านจากไลน์นุสนบุ๊ก ติดตามจาก Instagram นุสนบุ๊ก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ